นักดาบรูปหล่อของเรานะครับผม แล้วก็อีกคนนึงครับคุณหน้าคุณตาดี โทนี่เกม ส.เย็นเมา เอาครับตอนนี้มาเป็นนักดาบนะครับ เราจะเห็นฝีไม้ลายมือกับนักดาบนะครับโอ้โหครับผมไปด้วย เลยครับ
ระวังระวังระวัง
เอาดิ ไอ้นี่มันใช้แต่มีดไม้ยาก มีมารยาทนะครับมีมารยาทหน่อยนะครับมีมารยาทหน่อยนะครับ
พร้อม สู้
มันไม่รู้จะทำอะไรไง แก้ไม่เป็นไง
จริงครับนี่เป็นวิชาของพี่เกมครับ ครับพี่เกมต้องมีการครับพี่ โอเคพี่ทำถูกแล้วครับ พี่สวย โอ้สุดยอดครับพี่ สุดยอด
โอ้
ใส่แซ่ไปแล้วพี่ ใส่แซ่ไปแล้ว
นาทีสุดท้าย
จังหวะนี้เราต้องเป็นเย็บทั้งตัวครับ เอาครับไอ้ครับเป็นวิชาพี่เกมเริ่มมีสองครับเริ่มมีสองครับ ครับ เอาครับ
ลูกนะ
เอาครับ อ๋อ พี่เกมได้สองแพ้ครับจังหวะนี้
ล่างล่างล่าง ตีลงหน่อยพร้อม สู้
ใส่ขาดครับจังหวะนี้
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย หมดเวลา
นี่คือ ครั้งแรกเลยนะพี่
ครั้งแรกครับ
ยอด ตีได้ดีมาก
ครั้งแรกครับ แล้วครั้งต่อไปไม่เอาแล้ว
ต้องให้กรรมการนะครับ
ครับ
ถ้าคนมีพื้นฐานกีฬามวยอย่างเงี้ยเขาสามารถพันดาบได้เลยนะครับ
ถ้ามีพื้นฐานมวยไทยนะครับ การออกดาบเนี่ยจะเหมือนกับการออกหมัดเลย
อ๋อ
จะเป็นแบบเดียวกันเลย แต่ถ้าเป็นดาบเดี่ยวเนี่ยอาจจะ นะครับแต่ต้องระวังนะครับอย่าไปออกหมัด
อ๋อ แต่ถือว่าพี่เกมวันนี้ทำได้ดีมากครับครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครับงงเลยเนี่ยนั่งอยู่ต้องมาฟันดาบผมงงเลย
ผมเห็นไงว่าพี่มีวรยุทธ์อยู่ในถ้ำเคย
โอ้
ฝึกอยู่
โหฝึกวิทยุนั่นดิ
โอเคครับขอบคุณพี่เกมมากวันนี้เกมส.เย็นเมาครับตบมือให้ครับพี่เกมนะครับผม โอ้พี่เกมครับ เอามาประกาศผลนะครับ
เอาต่อยกกันเนี่ย
ต่อยก
ประกาศผล ประกาศผล
และผู้ชนะคือ เสมอกันไปครับพี่ เสมอได้ไง
เสมอกันได้
ค้างสายตาสุด